ติดตามพื้นที่รับฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคม 2565 ช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ ซึ่งจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใด และจะเนื่องด้วยอิทธิพลใดปัจจัยใดบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ลักษณะอากาศในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวโดยเฉพาะบริเวณที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้เอาไว้ด้วยโดยในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้มีพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกตากกำแพงเพชรเพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมุกดาหารขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามนครราชสีมา นครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลโดยทั่วทั้งประเทศจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่60% ถึง 70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ยกเว้นในบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ซึ่งจะมีฝนฟ้าคะนองเพียง40%ของพื้นที่ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีก1วัน จากที่เราได้ดูโมเดลสภาพอากาศ รวมทั้งติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรา ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ยังคงมีหลายพื้นที่ที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นด้วย จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวเฝ้าระวังเอาไว้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากในขณะที่ฝนตกจะทำให้ถนนลื่น และเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ